สูตรแป้งขนมเทียน EP ยี่สิบหก ของเรา แป้งนุ่มหนึบอร่อย แป้งไม่เหนียวติดคอ วัตถุดิบปีนี้ก็หาได้ง่ายๆ ทุกคนทำได้แน่นอน ไปชมกันค่ะ ตรุษจีนปีนี้ขนมเทียนของเราอร่อยแน่ คุ้มค่าแห่งการรอคอย แป้งสองถุงนี้ขาดไม่ได้เลยนะคะเนี่ย สูตรของ Fern Can Made ส่วนผสมก็มีนมรสจืด นมรสช็อกโกแลต น้ำตาลมะพร้าว แป้งข้าวเหนียว แล้วก็แป้งข้าวเจ้า นมกล่องของเราขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตร นะคะ เดี๋ยวจะเทให้ดู เทออกมาก็จะได้หนึ่งถ้วยตวง หนึ่งถ้วยตวงพอดีพอดี เคยทำสูตรดอกอัญชัน บางคนก็จะหาดอกอัญชันไม่ได้ วันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน เราใช้นม นมกล่องที่มีขายตามร้านทั่วไป เทลงชามผสมเลยค่ะ นมจืด เราใช้นมรสจืดนะคะ หนึ่งกล่องหรือหนึ่งถ้วยตวง
เหมือนเดิมเลย
ค่ะ เทแป้งข้าวเจ้าลงไป เศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวง ห้ามเกินนะคะ ขาดนิดนึงได้ คนให้แป้งละลายไปกับนม ใช้แป้งข้าวเหนียวสองถ้วยตวง ค่อยๆเทลงไปผสมให้เข้ากันพอเทแป้งข้าวเหนียวลงไปครบสองถ้วยตวงแล้วแป้งมันจะยังร่วนๆอยู่ ยังไม่เข้ากันดีใจค่ะ
ไม่ต้องตก
นวดไปเรื่อยๆ นวดจนแป้งคลุกเคล้าให้เข้ากัน เนี่ยค่ะ พอเข้ากันอย่างนี้เราก็จะเทนมช็อกโกแลต นมสดรสช็อกโกแลตเทลงไปเลยหนึ่งกล่อง ขยำให้แป้งละลายไปกับนมรสช็อกโกแลตของเรา วันนี้จะนวดนานหน่อยขยำไปเรื่อยๆ ขยำจนไม่มีแป้งจับตัวเป็นก้อน ในคลิปนี้เราย่อเวลาลงนะคะ จริงๆแล้วจะทำนานกว่านี้นะคะ เพราะว่ากลัวคลิปจะยาวเกินไป ดังนั้นตอนนวดก็ดูคลิปให้ตรงกัน เรียบร้อย เทแป้งข้าวเหนียวลงไปหนึ่งถ้วยตวง
ขยำ
ต่อ ขยำให้เข้ากัน ต่อมาเราก็จะใช้แป้งข้าวเหนียวอีกครึ่งถ้วยตวง ค่อยๆโปรยลงไปนะคะ โปรยไปนวดไปนวดจนแบบแป้งมันแข็ง ไม่เหลว ช่วงนี้เราก็จะขยำ ขยำให้แป้งเข้ากันนะคะ ถ้ายังนิ่มๆอยู่แสดงว่ายังเหลว นวดไปเรื่อยๆ เวลาเรากดนวดลงไป ถ้าเรากดลำบากกดยากขึ้นแสดงว่าใช้ได้ละ สังเกตดูเวลาเราบีบลงไปเราจะบีบยาก จากบีบง่ายๆกลายเป็นบีบยากนั่นแหละ แสดงว่าแป้งเราได้ที่ละ สังเกตดูเนี่ยค่ะ เราขยำไปแล้วมันจะเข้าง่ายแบบนี้แสดงว่ายังนิ่ม เนี่ยค่ะ นวดจนได้ที่แบบนี้ บีบแล้วมันจะบีบ บีบลงยาก เนี่ยใช้ได้เลย พอแป้งของเราจับตัวเป็นก้อน เราก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป สองช้อนพูนๆ นวดให้น้ำตาลละลาย เนี่ยค่ะ แป้งเราก็จะสวยนุ่มขึ้นมาทันที ลองทานดูแล้ว อร่อยมาก เนื้อมันแบบหนุบหนุบนุ่มนุ่ม เวลาเคี้ยวก็เคี้ยวแล้วขาด เพราะว่าบางเจ้าก็ทำมาเคี้ยวแล้วไม่ขาดมันเหนียว เหนียวมาก เวลากลืนไปแล้วมันติดคออันตรายมาก เพราะฉะนั้นกว่าจะออกมาแต่ละสูตรเราต้องลองทานก่อน ทานว่าไม่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภคเราถึงจะทำคลิปขึ้นมา พอนวดเสร็จ เราก็จะปั้นเป็นลูกๆเตรียมไว้ เพื่อนำไปห่อไส้ต่อไป นมสองกล่องที่เราใช้นี้เราจะปั้นแป้งได้ทั้งหมด สามสิบสี่ ลูก